ในโลกอันศิวิไลที่ขับเคลื่อนด้วยแสงสีและเสียงปรบมือบนเวทีปราศรัย ฝีปากของนักเลือกตั้งและวาทกรรมที่ถูกปรุงแต่งอย่างประณีต อาจเปรียบเสมือนอาวุธชั้นดีที่ใช้เชือดเฉือนคู่แข่งเพื่อแย่งชิงคะแนนเสียง แต่นั่นเป็นเพียงสงครามน้ำลายที่จบลงเมื่อปิดหีบเลือกตั้ง ทว่าในอีกมุมหนึ่งของประเทศ บนพื้นที่ทุรกันดารที่เส้นแบ่งเขตแดนขีดคั่นระหว่างความเป็นและความตาย สำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ คำพูดบางคำกลับมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงและยาวนานยิ่งกว่ากระสุนปืนหรือกับระเบิดใดๆ ประโยคคำถามสั้นๆ ง่ายๆที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม ซึ่งถูกพ่นออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากปากของแกนนำพรรคสีส้ม ไม่ว่าจะเป็นท่วงทำนองที่ดูเหมือนมีหลักการของพิธา ความดุดันขึงขังของธนาธร หรือถ้อยคำเสียดแทงของช่อพรรณิกา ในสายตาของปัญญาชนคนรุ่นใหม่ สิ่งนี้อาจฟังดูเป็นความกล้าหาญ เป็นการตั้งคำถามเพื่อรื้อถอนโครงสร้างอำนาจเก่า และนำไปสู่การปฏิรูป แต่ในความเงียบงันของค่ายทหารชายแดน หรือในบ้านไม้เก่าๆของครอบครัวทหารชั้นผู้น้อย คำถามนี้ไม่ใช่ปรัชญา แต่มันคือใบมีดที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของคนเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเมีย และเป็นลูก
ของเหล่าทหารกล้า พวกเขาเจ็บปวดทุกครั้งที่ได้ยินสังคมตั้งคำถามถึงคุณค่าการมีอยู่ของคนที่พวกเขารัก คนที่ต้องจากบ้านไปนอนกลางดินกินกลางทราย เสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บและลูกปืน เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและอธิปไตย อันเป็นรากฐานที่ทำให้พวกนักการเมืองเหล่านั้น สามารถยืนเสวยสุขและวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างได้อย่างอิสระเสรี เนื้อหา เบื้องหลังเครื่องแบบและราคาที่ต้องจ่าย หากเราจะวิเคราะห์ถึงผลกระทบของวาทกรรมนี้ เราจำเป็นต้องมองให้ทะลุเปลือกนอกของตัวเลขงบประมาณกองทัพ ที่พรรคก้าวไกล หรือกลุ่มการเมืองสีส้มมักหยิบยกมาโจมตี เราต้องมองให้ลึกไปถึงเกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่กำลังถูกเหยียบย่ำพรรคสีส้มอาจมองเห็นทหารเป็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจนิยม เป็นนกลไกที่กดทับประชาธิปไตย แต่สิ่งที่พวกเขาแกล้งมองไม่เห็น หรืออาจจะไม่เคยพยายามจะมอง คือความจริงที่ว่า ภายใต้เครื่องแบบสีเขียวนั้น คือเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวบ้านธรรมดา พวกเขาคือลูกหลานของชาวนาที่ยอมสละช่วงเวลาวัยหนุ่ม ช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของชีวิต เพื่อไปทำหน้าที่ที่หนักหนาสาหัส หน้าที่ที่ไม่มีใครอยากทำ หน้าที่ที่ต้องตื่นตัวในขณะที่คนอื่นหลับไหล
เมื่อเหล่าหัวโจกของพรรคพยายามด้อยค่าบทบาทของกองทัพ เพียงเพื่อหวังสร้างคะแนนนิยมจากฐานเสียงในเมืองหลวง พวกเขาหารู้ไม่ว่า ตนเองกำลังสร้างรอยร้าวขนาดมหึมาขึ้นในสังคม เป็นรอยร้าวที่แยกประชาชนออกจากผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศ ความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของครอบครัวกำลังพลนับแสน ที่ต้องทนฟังคำดูแคลนเหล่านี้ คือสิ่งที่พรรคส้มไม่อาจปฏิเสธได้ มันเป็นความย้อนแย้งที่น่าขมขื่น เพราะในขณะที่คุณตะโกนเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม ทหารเหล่านั้นคือคนที่กำลังแบกปืน ยืนตากฝน และเสี่ยงชีวิต เพื่อค้ำยันเพดานแห่งความปลอดภัย ให้คุณมีสิทธิที่จะยืนด่าทอพวกเขาได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีข้าศึกศัตรูบุกเข้ามาทำลายบ้านเมืองของคุณ บทส่งท้าย ความจริงในหยาดน้ำตา สุดท้ายแล้ว การเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการทำลายขวัญและกำลังใจของใคร การสร้างสังคมใหม่ ไม่ควรแลกมาด้วยการเหยียบย่ำหัวใจของผู้เสียสละ คำตอบที่แท้จริงของคำถามที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม อาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในตำราวิชาการรัฐศาสตร์เล่มหนาของนักการเมือง และไม่ได้อยู่ในสไลด์นำเสนอในสภา แต่คำตอบนั้น อยู่ในหยาดน้ำตาของแม่ผู้ชรา ในวินาทีที่ได้รับธงชาติผืนเก่า คลุมร่างไร้วิญญาณของลูกชายกลับคืนสู่บ้านเกิด อยู่ในเสียงแตรนอนที่เป่าส่งวิญญาณของผู้กล้า ที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาเห็นความเจริญที่เขารักษาไว้ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พรรคสีส้มและแกนนำทั้งหลาย จะต้องหยุดใช้ความเกลียดชังเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนทางการเมือง และหันกลับมามองความจริงด้วยหัวใจที่เป็นธรรมว่า ประเทศไทยยังคงดำรงอยู่ และขับเคลื่อนไปได้ในทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็ด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของทหาร ทหารเหล่านั้นที่พวกคุณเคยตราหน้าและตั้งคำถามว่า มีไว้ทำไม และไม่มีความหมายต่อประเทศนี้เลย